สะออนให้พี่น้อง ดก นี่เราวิตามินซีข่อย บ่ต้องได้ไปหายาก ดึงขึ้นมาก็แม่นโลด หน่วยนี้สิออกส้มแหน่จักหน่อยเพราะมันบ่ทันได้แก่คัก หน่วยนี้ออกส้มแหน่จักหน่อยเด้อ แล้วก็เนื้อมันก็จะบ่ฉ่ำ มันจะไม่ชุ่มชื้น มันจะไม่ฉ่ำ ข่อยก็เว้าลาวตกไทยเว้าไทยตกลาวจั่งซี้ล่ะ มันบ่ทันได้แก่คักแต่ว่ากินได้อยู่ หน่วยนี้จั่งหวาน นี่ หน่วยนี้ฉ่ำแล้วค่ะ สีเขียวๆนี่อย่าไปกินเด้อพี่น้อง เออ กินบ่ได้กินได้แต่หน่วยสุกนี่ หน่วยสุกนี่จั่งกินได้ เห็นแล้วก็อดเก็บบ่ได้จักเทื่อวะ สะออน